พี่น้องต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะครับนี่ครับมีดกรีดยางครับเอา วัดความคมกันครับ โอเคนะครับเนาะ อันนี้ แก้มมันครับ แก้มมันบาด โอเคนะครับเนาะบาดนี้พุงมันครับ ล้างมีดนะครับทางนี้เนาะ เห็นไหมครับ นะครับเนาะ โอเคครับ ใบมีดพ่อแม่พี่น้องจะได้ไปเลยครับยาวๆครับ5 เส้นครึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ5 เส้นครึ่ง เห็นบ่ ครับ5 เส้นสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยาง ทุกๆคนนะครับเนาะ สำหรับคนที่มีอาชีพกรีดยางครับมื้อนี้ ผมสิมาแนะนำมีดกรีดยางแบบบางครับ เอ้ยมันก็บางครับ คมนานบางครับ แล้วก็ฝนง่ายครับนี่ครับ มันบางมัดแล้วเนาะเราก็ได้ลับง่าย ในความคมนี่ก็ คมทนครับ คมโดนครับเนี่ยเอานี่ครับเดี๋ยวอันนี้ครับยกตัวอย่างครับนี่ครับเนี่ยเอา ด้ามนี้คือว่าผมนี่ครับเพิ่นเอามาจากนี่แหละครับ มีดระยองนี่แหละครับ เพิ่นรับประกันว่ามันคมลับง่ายคมนานนะครับนี่เราก็มาแล้วครับเพิ่นซื้อมาจั่งซี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ ซื้อมาจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็มาต่อครับนี่มาต่อ ครับรอยต่อเห็นบ่ครับมาต่อด้ามเก่าครับ ด้ามเก่ามันต่อเป็นตัวอย่างให้เบิ่งนะครับนี่เห็นครับต่อทันดีแล้วครับ นี่ครับครับฝนเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ บางคนก็ บ่คือกันนะครับมักจั่งใดก็มักบ่คือกันครับบางคนก็เดือยแหลมบางคนก็เดือยเรียบครับนี่ครับ ครับคม นี่ครับ คมน้ำ
เมื่อไหร่จะทำว่าว
เอาครับ อันนี้นะครับมีดเพิ่นครับมีดจากระยองครับ นี่ครับมีด เป็นมีด ที่นี่ครับเบอร์โทร นี่ครับรับบางครับนี่เพิ่น เอ้ยโอ้ยดึงบ่ออกเนาะครับเนาะนี่ครับ ลักษณะครับความยาวของเพิ่นนี่ก็นี่ครับความยาวของเพิ่นผมซื้อมาครับเนี่ย ความยาวของเพิ่น ใบมีด พ่อแม่พี่น้องจะได้ไปเลยครับยาวๆครับ5 เส้นครึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ5 เส้นครึ่ง เห็นบ่ ครับ5 เส้นครึ่ง ครับของท้องตลาดนี่ประมาณ4 เส้นนะครับของท้องตลาดนี่ ของท้องตลาดประมาณ4เส้นนะครับ ครับ อันนี้เพิ่นให้5เส้นครึ่งใช้ได้นานๆโดนๆเลยครับนี่ครับ นี่ตัวอย่างนี่ครับนี่ครับ4เส้นครึ่งครับ5เส้นครึ่งครับนี่พ่อพี่น้องครับ เอาบัดนี้ผมมาแนะนำ มีดดีๆให้พ่อพี่น้องเปิดใจรับ เปิดใจรับครับคือว่า เป็นมีดช่างเฮ็ดเองครับช่างเพิ่นเฮ็ดเองเนาะเป็นมีด ฝีมือจากบ่แม่นมีดโรงงาน ครับบ่แม่นมีดโรงงานบ่แม่นมีด เฮ็ด เอาเผากินครับเป็นมีดที่เพิ่นเฮ็ด ขายเฮ็ดมาโดนแล้วล่ะครับเพิ่นเฮ็ดอยู่หน้าร้านเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดร้านเพิ่นเปิดร้านครับอันนี้เพิ่นส่งทั่วประเทศครับอันนี้ สำหรับเหมาะกับคนที่ว่า เนี่ยอยู่ภูอยู่เขา ครับอยู่ภูอยู่เขาเนาะอยู่ภูอยู่ผาอยู่ภูอยู่เขาอยู่ไกลความเจริญนี่เราก็ซื้อนี่ไปนี่ครับซื้อไป แล้วเราก็ไปติดเอานี่ครับไปติดด้ามเก่าเราครับนี่ นี่ครับไปติดด้ามเก่าเราเลย ครับเพิ่นเฮ็ดมาให้สำเร็จรูปแล้วครับนี่ติดด้ามเก่าหรือไผเสียดายด้าม เสียดายด้ามก็ส่งด้ามมาก็ได้ครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาติดให้ ก็ได้ครับเพิ่นก็สิมาติดให้ผมรับประกันครับว่าความคม ครับคมคักพ่อพี่น้องครับคม บาง ครับลับง่ายครับไปฮอดลับบ่โดนครับแป๊บเดียวเราก็สิได้ใช้แล้ว นะครับเนาะบัดนี้ บัดทีนี้มันก็สิมีอั่น นี่ครับเป็นเหล็กใบเลื่อยครับเป็นเหล็กใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับใบเลื่อยตัดเหล็กครับนี่ครับเนี่ยครับรอยเชื่อม ครับอันนี้ก็คือเป็นเหล็กเล็บดิบธรรมดาครับที่เราต้องฆ่าได้สบายสบายลางเที่ยเราซื้อมาจากโรงงานนี่หนากันหนาครับ หนาฆ่าหินฆ่าเราหินหยาบเรานี่เบิด เรายังบ่ได้อยู่แต่นี่แป๊บเดียวครับ นะครับเนาะ ครับ แป๊บเดียวแป๊บเราฆ่าแป๊บเดียวเนาะครับเนาะ นะครับแป๊บเดียวหม้องนี้เราก็ฆ่าแป๊บเดียวเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างมีดกรีดยางผมมาให้เบิ่งนะครับมีดกรีดยางผมนี่ผมเป็นชาวสวนยางคือกันครับ นะครับมีดกรีดยางผมครับนี่ มีดกรีดยางผมก็เอามาจากเพิ่นนี่แหละครับ ครับคนใช้ซุมื้อเนี่ยมาจากเพิ่นนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ ครับแต่ผมใช้ไปโดนแล้วใช้ไปหลายแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับเห็นบ่ เห็นบ่ครับ เห็นบ่จริงๆนี่ คนเรานี่มันสิคร้านฆ่าหม้องนี้ครับคร้านฆ่าออกนี่ครับมันจะเป็นท้องอยู่นี่ครับอันนี้เห็นบ่ครับ ความเป็นเหล็กดิบครับเราฆ่าแป๊บเดียวครับนี่ครับแล้วก็ ส่วนนี้เห็นบ่เป็นรอยเชื่อมนี่ครับก็คือว่าเป็นรอยเพิ่นต่อนะครับคือใบเลื่อยเป็นใบเลื่อยตัดเหล็กครับ ใบเลื่อยตัดเหล็กอย่างดีครับ เห็นบ่ครับความบางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยบางคักเห็นบ่ ครับ ครับเบิ่งนะครับ ครับก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องนี่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆครับ เปิดใจรับลองเบิ่งบ่ต้องใช้ของโรงงานคนนี่คนเฮ็ดนี่มันต้องดีกว่าโรงงานอยู่แล้วเพราะมันบ่แม่นอิเล็กทรอนิกส์เนาะถ้าเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราก็แพ้โรงงานเนาะ ถ้าเป็น ของใช้เช่นมีดถางป่ามีดแหลมมีดต่างๆเนี่ย มีดแหลมมีดต่างๆเนี่ยเราต้องเป็นฝีมือจากคนล่ะครับดีที่สุด เนาะครับเนาะเพราะ มันจะรู้ครับว่าคนเนี่ยมันต้องการจั่งใด แล้วแข็งจั่งใด นะครับ ครับก็เลยอยากให้พี่น้องเปิดใจรับลองเบิ่งนะครับนี่ ครับไผสนใจหรือจะเอาไปเป็นกิจการก็ได้ครับนี่ครับเอาไปเป็นกิจการไปเลยก็ได้ครับนี่ เอานำเพิ่นไปแล้วก็ไปหาด้ามต่อ ครับด้ามอาจสิเป็นด้ามเก่าหรือหยังต่อเป็นกิจการตลาดก็ได้ครับหรือจะไปต่อใช้ก็ได้ ต่อใช้ ครับ ครับ บางคนเรามาซื้อมันก็ ดวงละแพงเนาะครับเนาะเบิดนี่ก็300 400อันนี้เราลางเที่ยก็500อันนี้เราเอาด้ามเก่าที่มันถนัดมือครับไป ให้ ไปต่อเลยครับ อันนี้ก็นี่ครับรีบโปรโมตครับอันนี้เนี่ยเห็นบ่นี่อันนี้ลูกค้าครับลูกค้าของเพิ่นนี่ครับอันนี้เป็นด้ามเก่าเพิ่นเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ ด้ามเก่าของลูกค้าเพิ่นนี่ครับ นี่ครับเนี่ยแม่นอันนี้ให้เพิ่นต่อให้ครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องครับเห็นบ่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับเพิ่นต่อให้แล้วเรียบร้อยครับเห็นบ่ครับ นี่ครับนี่เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับไปบางๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับไปบางๆเลย ครับไปแล้วไปฝนใส่เลยครับนี่เห็นบ่เป็นใบห้อยเป็นใบรอยต่อเลื่อยใบเลื่อยตัดเหล็กครับ ครับเอ้า จั่งใดก็ ฝากไว้ครับฝากของดีๆไว้ฝากของดีๆไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง รับใช้เนาะครับเนาะว่า ลางคนเนี่ยมันก็บ่มีเงินมันก็ ต้องมาต่อเองครับต้องมารู้ประหยัดครับ พอเราใช้แล้วด้ามเราก็ถิ้มเนาะคือเรามาต่อเอง ดีสุดๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ หรือพ่อแม่พี่น้องโทรมาก็สนใจโทรมาตามเบอร์นี้ก็ได้นะครับหรือโทรมาตาม YouTube ที่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ได้ครับ ครับ บางคนนี่ 2-3 อันพู้นเดะครับอันหนึ่ง2-3ดวงนี่ครับมีดเห็นบ่ครับอันนี้จะเป็นเหล็กดิบครับ สังเกตเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเหล็กดิบ เหล็กดิก ครับแต่หม้องนั้นมันสิเป็น แต่หม้องนั้นสิเป็น นะครับจะเป็นข้างในจะเป็นรอยนะครับจะเป็นนะครับเห็นบ่ข้างในเห็นเป็นรอยกันๆบ่ ครับอันนั้นก็คือใบ เหล็ก ใบเลื่อยตัดเหล็กครับ ครับผม ครับผมบัดทีนี้ก่อนจะจากกันเรา ก็สิ มาบอก เคล็ดลับเนาะครับเนาะว่า มีดเนี่ย เราเอามันสบายใจของเราก็คือว่าฝนง่าย เข้านาน ครับ ฝนง่ายเข้าโดนครับ เพราะลางอันนี่ซื้อมา300 400นี่ ฝนกรีดได้บ่พอ50ต้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ่เข้าเบิดคม อันนี้นี่ผมแนะนำพ่อแม่พี่น้องเลยว่าของดีครับ ของดี เนี่ย แล้วก็ ประหยัดต้นทุน ครับ พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดไว้ สองเล่มสามเล่มก็ได้ผู้เดียวครับ เราบ่ต้องไปซื้อ ท้องตลาด ที่แพงๆแล้วก็มาฆ่ายากๆมาฆ่ามาลับยากๆครับ สั่วสิลับได้นะครับเห็นบ่นี่ครับ อันที่นี่ครับลับแป๊บเดียวเองครับ ลับแป๊บเดียว ครับ ลับแป๊บเดียวเห็นบ่ครับคมครับ ก็เลยว่าอยากให้พี่น้องนี่เปิดใจครับเปิดใจ ลองใช้เบิ่งแล้วพี่น้องจะติดใจครับ ครับแล้วพี่น้องจะติดใจครับ ลองใช้เบิ่ง พี่น้องสิติดใจเพราะร้านเพิ่นเนี่ยเพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วล่ะเพิ่นก็ส่ง ต่างจังหวัดแหน่ ช่วงนี้โคราชก็สิ มาดู๋เนาะครับเนาะเพิ่นจะส่งแต่ด้ามมาก็มี ลางเจ้าแบบ ไปสุรินทร์แหน่สุรินทร์ก็บ่แม่นอิหยังก่อนน้อ เพิ่นจำบ่ได้เนาะเพิ่นมาบอกเมืองเลยเมืองเลยก็ไปแต่นี่เมืองเลยก็เอาแต่ใบไปครับ ก็มี มาอยู่บ้านมาเพิ่นก็มาต่ออยู่บ้านจั่งซี้อยู่หม้องร้านเพิ่นก็มีนี่ครับนี่ที่ตัวต่อครับ ครับ หรือพ่อพี่น้องสนใจ มีแต่ด้ามเนี่ยพ่อพี่น้องก็เอาด้ามมาเลย เดี๋ยวสิต่อให้ส่งมาเลยก็ได้ครับ หรือพี่น้องมีด้ามแล้วแต่อยากต่อเองอยากได้แต่ใบ พ่อพี่น้องก็ เนี่ยครับสั่งแล้วก็ส่งไปเลยครับนี่ ครับรับรองคม ครับ ผมการันตีให้ครับเพราะเป็นหยังติผมก็ใช้ผมใช้ของเพิ่นมาครับนี่ครับ ที่ผมใช้ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับรอยต่อผมครับพ่อพี่น้องครับ ผมซื้อมาต่อเองแต่กี้ครับผมต่อบ่เป็น ครับอันนี้มันคมมันติดใจแล้วครับนี่เห็นบ่นี่ครับนี่ครับรอยต่อผมครับ ครับผมก็ต่อนี่ครับเห็นบ่ ครับ บัด ติดใจก็เลยต้องมาบอกมากล่าวครับว่าของดี ของดีนี่ ของดีบ่จำเป็นต้องโปรโมตแบบ แพงครับ บ่ต้อง มันอาจจะบ่อยู่ในท้องตลาดครับ แต่มันมีจริงครับพ่อแม่พี่น้อง มันมีจริง เอ้า จั่งใดก็ฝากของดีๆไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้ได้สอยเด้อครับ จั่งใดก็ กด ติดตาม รับฟังกัน สักหน่อยก็ได้ครับ เอ้า ไอ้หนุ่มหนองบัวบาน สวัสดีครับ